ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับ English Garden by ครีม นะคะ นั่นก็จะเป็นติว tgat eng โค้งสุดท้าย ก่อนที่จะสอบในวันเสาร์หน้านะคะ ก็ลองมาทบทวนกัน อันนี้คือจะเป็นการมัดรวมคำถามที่จะชอบออกสอบบ่อยๆ ในพาร์ท conversation นะคะ ซึ่งพาร์ทเนี้ยเราควรจะเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุด เพราะว่ามี 30 ข้อจาก 60 ข้อเลย แล้วก็จะเน้นไปที่สำนวนกับคำศัพท์นะคะ แต่ว่าวันนี้เราลองมาดูกันว่าคำถามแบบไหนที่ข้อสอบจะชอบออกนะคะ อันนี้ลองมาทบทวนความรู้เดิมกันก่อน ก็จะเป็นพวกคำถามที่ขึ้นต้น คำแรก what อันนี้ก็จะแปลว่าอะไรใช่ไหมคะ อย่างเช่น What is your favorite color? สีที่คุณชอบคือสีอะไร ก็ตอบว่า blue หรือว่าสีฟ้านะคะ ซึ่งในข้อสอบจริงๆเนี่ยตัวเลือกเขาจะใช้รูปย่อแบบนี้เลย ซึ่งเราจะต้องแม่นเรื่องคำศัพท์มากพอสมควรนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ตอบเต็มประโยคว่า My favorite color is blue แบบนี้ค่ะ ข้อ 2 when แปลว่าเมื่อไหร่ใช้ถามเวลาใช่ไหมคะ When do you go to bed? ก็คือคุณเนี่ยเข้านอนกี่โมง ถ้ารูปเต็มเขาก็อาจจะตอบว่า I go to bed at 10 p.m. ก็คือฉันเข้านอนตอน4ทุ่ม แต่ถ้าสมมติว่ารูปย่อเนี่ยเขาอาจจะแค่บอกว่า at 10 p.m. เฉยๆก็ได้นะคะ อันนี้ให้ดูไว้เนาะ ซึ่งคำว่าเข้านอนเนี่ยอาจจะเป็นคำว่า hit the hay ก็ได้นะคะ hit the hay หรือว่า hit the sack ก็ได้ค่ะ จะเป็นสำนวนที่จะแปลว่าเข้านอนนะคะ เผื่อจะไปเจอเนาะจะได้คุ้นตาไว้ อันที่ 3 คือคำว่า where แปลว่าที่ไหนใช้ถามสถานที่ใช่ไหมคะ อย่างเช่น Where do you work? Where do you work? ก็คือคุณทำงานที่ไหน เขาก็เลยตอบว่า I work at a school. I work at a school ก็คือฉันทำงานอยู่ที่โรงเรียน รูปย่ออาจจะมีแค่คำว่า at a school อย่างนี้ค่ะ ข้อ 4 why ใช้ถามว่าทำไมใช้แสดงเหตุผลใช่ไหมคะ อย่างเช่น Why are you tired? Why are you tired? Because I slept late. ทำไมคุณถึงรู้สึกเหนื่อย เพราะว่าฉันนอนดึก late ตรงนี้แปลว่าช้าหรือว่าสายใช่ไหมคะ ในที่นี้ก็คือนอนดึก คำว่า tired ตรงนี้ก็เป็นคำที่ค่อนข้างสำคัญค่ะ อันนี้เราจะเรียกว่า adjective หรือว่าคำคุณศัพท์ประเภทความรู้สึก ซึ่งจะแบ่งออกได้เป็น 2 แบบคือ 1 ลงท้ายด้วย ed แล้วก็ 2 ลงท้ายด้วย ing ค่ะ ถ้า ed เนี่ยจะแปลว่ารู้สึก ส่วน ing จะแปลว่าน่าค่ะ tired แปลว่ารู้สึกเหนื่อย ส่วนถ้า tiring จะแปลว่าน่าเหนื่อยหน่ายแบบนี้เป็นต้น แล้วก็จะมีอีกเซตหนึ่งที่เขาจะชอบออกบ่อยๆ ก็คือคำว่า excited กับ exciting ค่ะ ถ้าลงท้ายด้วย ed แปลว่ารู้สึก ใช่ค่ะ แปลว่ารู้สึกตื่นเต้น ส่วนถ้า exciting ลงท้ายด้วย ing จะแปลว่าน่าตื่นเต้นค่ะ น่าตื่นเต้น มันสำคัญตรงไหนก็คือ สมมุติว่าประธานเนี่ยเป็นหนังสือ ถามว่าหนังสือเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นได้ไหมคะ ไม่ได้ แสดงว่าหนังสือเนี่ยก็ต้องใช้เป็น ing ก็คือ the book is exciting ก็คือหนังสือเรื่องนี้น่าตื่นเต้นหรือว่าน่าสนุกแบบนี้เป็นต้นค่ะ แล้วก็จะมีอีกเซตหนึ่งขอแถมไปให้ก็คือคำว่า bore กับ boring ค่ะ ถ้าลงท้ายด้วย ed แปลว่าอะไรนะคะ แปลว่ารู้สึก อ่ะ อันนี้คือรู้สึกเบื่อค่ะ ส่วน boring แปลว่าน่าเบื่อ อันนี้จะพิเศษนิดนึงคือเราสามารถใช้ประธานที่มีชีวิตกับ boring ได้ อย่างเช่น he is boring he is boring ก็คือเขาเนี่ยเป็นคนที่น่าเบื่อแบบนี้เป็นต้นค่ะ แต่ถ้าบอกว่า he is bored จะแปลว่าเขาเนี่ยรู้สึกเบื่อ อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างอยากให้ลองดูไว้นะคะ เพราะว่าข้อสอบจะชอบออกเรื่องนี้บ่อยมากๆเลย เราไปต่อกันก็คือข้อ 5 how จะใช้ถามถึงวิธีการว่าทำอะไรสักอย่างอย่างไรใช่ไหมคะ อย่างเช่น how do you get to school ก็คือคุณเนี่ยไปโรงเรียนอย่างไร ก็คือ by bus by bus อันนี้จะเป็นรูปย่อก็คือไปโดยรถบัสแบบนี้เป็นต้นค่ะ อันที่ 6 ก็คือ how long อ่ะ สังเกตว่าต่อไปเนี่ยก็จะเป็นคำที่ขึ้นต้นด้วย how หมดเลยนะคะ how long จะใช้ถามว่าใช้เวลาทำสิ่งนี้นานเท่าไหร่ เวลาตอบก็อย่างเช่น 10 นาที 5 ชั่วโมง 2 ปีแบบนี้เป็นต้นนะคะ อย่างเช่น how long is the movie ก็คือหนังเรื่องนี้กี่นาที เขาเลยบอกว่า it's 2 hours ก็คือ 2 ชั่วโมงแบบนี้ค่ะ How often จะใช้ถามว่าทำสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยบ่อยแค่ไหน อย่างเช่น 2 วันต่อสัปดาห์ ปีละครั้ง เดือนละ 5 ครั้งแบบนี้เป็นต้นนะคะ How often do you cook? How often do you cook ก็คือคุณทำอาหารบ่อยแค่ไหน I cook every day ก็คือฉันทำอาหารเนี่ยทุกๆวันเลย every day How much แปลว่ากี่บาท อย่างเช่น how much is this shirt ก็คือเชิ้ตตัวนี้ราคาเท่าไหร่ เวลาเราตอบเราอาจจะตอบว่า 100 บาท 500 บาท อะไรก็ได้ แต่ว่ามันจะมีสำนวนอยู่ค่ะ ที่เขาจะไม่ได้ตอบตามตรงเนาะว่าราคาเท่าไหร่เป็นตัวเลขมา อย่างเช่นอันแรกคือคำว่า it's overpriced price ตัวนี้แปลว่าราคาค่ะ เหมือนคำว่า cost เลย cost กับ price แปลเหมือนกัน แปลว่าราคา over ก็คือมากใช่ไหมคะ มาก overprice ก็เลยแปลว่ามันราคาสูงมากๆอ่ะ มันราคาแพงเหมือนคำว่า expensive เนี่ยแหละค่ะ หรือว่า it costs an arm and a leg it costs an arm and a leg อันนี้จะเป็นสำนวนที่แปลว่าราคาแพงสุดๆ แพงมากๆ cost a fortune หรือว่า break the bank ก็เหมือนกันค่ะ ไอ้พวกนี้จะแปลว่าราคาสูงทุกอันเลย ตัวที่ 9 เขาถามว่า how many ก็คือถามว่ามีจำนวนเท่าไหร่ มีกี่อัน อย่างเช่น มีหมากี่ตัว มีปากกากี่ด้ามแบบนี้ค่ะ How many pets do you have? คุณมีสัตว์เลี้ยงกี่ตัว I have two pets ก็คือมีอยู่ 2 ตัวประมาณนี้ ส่วนสุดท้ายที่เอามาฝากกันก็คือ how far ค่ะ how far จะถามว่าไกลแค่ไหน อย่างเช่น how far is your house from here? จากนี่ไปจนถึงบ้านคุณเนี่ยไกลแค่ไหน ก็คือ it's about 3 kilometers ก็คือประมาณ 3 กิโล about ตัวเนี้ยแปลว่าประมาณนะคะ หรือบางทีก็จะถามว่าจากโรงพยาบาลไปถึงโรงเรียนเนี่ยกี่กิโลอ่ะ ก็อาจจะตอบว่าไกลมากใกล้มากอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้ตอบเป็นตัวเลขตรงๆแบบนี้ก็ให้เราลองดูไว้เนาะ ทีนี้เราทบทวนกันเสร็จแล้วก็จะเป็น 10 ตัวที่เราคุ้นเคยกัน เราลองมาดูข้อสอบเก่ากันบ้าง อันนี้จะเป็นเอามาให้ประมาณ 2 ข้อนะคะ เป็นข้อสอบของ GAT ปีที่แล้วเลย เป็นข้อสอบจริงของ GAT ปีที่แล้วเลย ลองดูคำแรก How often do you exercise? How often do you exercise? เราเพิ่งเจอ how often ไปเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ เขาใช้ถามความถี่ค่ะว่าทำสิ่งสิ่งนี้บ่อยแค่ไหน เขาถามว่าทำสิ่งนี้บ่อยแค่ไหน How often do you exercise ก็คือคุณออกกำลังกายบ่อยแค่ไหน ข้อแรกเขาบอกว่า three times a week จริงๆ ข้อนี้ก็ตอบอันนี้ไปเลยค่ะ เพราะว่า times ตรงนี้แปลว่าครั้ง เขาบอกว่า 3 ครั้งต่อสัปดาห์ three times a week 3 ครั้งต่อสัปดาห์ หรือถ้าเป็นแบบ once a year อันนี้จะแปลว่าปีละครั้งค่ะ เพราะ once เนี่ยแปลว่า 1 ครั้ง once a year คือปีละครั้ง หรือว่าจะเป็น twice a week สัปดาห์ละ 2 ครั้ง เพราะว่า twice แปลว่า 2 ครั้ง แบบนี้เป็นต้นก็ได้นะคะ สังเกตว่ามันจะเป็นรูปย่อเนาะ three times a week ข้อ B เขาบอกว่า in the afternoon คือตอนบ่าย อันนี้จะต้องเป็นคำถามที่ขึ้นต้นด้วยว่า when ใช่ไหมคะ ว่าเมื่อไหร่ถึงจะตอบข้อนี้ได้เนาะ ก็เลยผิด ข้อ C is good for your health มันดีต่อสุขภาพคุณนะ อันนี้เขาน่าจะถามว่า why ใช่ไหมคะ อย่างเช่นทำไมคุณถึงออกกำลังกาย เพราะว่ามันดีต่อสุขภาพ ก็ผิดนะคะ ส่วนข้อสุดท้าย the one around the corner corner เนี่ยจะแปลว่ามุม the one ตรงนี้เป็น pronoun นะคะสรรพนาม เหมือนคำว่า I you we they ทั่วไปเลย อันนี้สามารถเอาไปใช้แทนคำนามได้เนาะ ซึ่ง one ในที่เนี้ยอาจจะถามถึง where คือออกกำลังกายที่ไหน the one ตรงนี้อาจจะแทนคำว่า gym ใช่ไหมคะ คือ อ๋อ ไปออกที่ยิมตรงนั้นน่ะ ยิมตรงหัวมุมประมาณนี้ ก็ผิดนะคะ ข้อ A คือข้อที่ถูกต้องที่สุดเนาะ ออกกำลังกายบ่อยแค่ไหน 3 ครั้งต่อสัปดาห์ อันนี้จะเป็นข้อสอบเก่าอีกข้อหนึ่งนะคะ ลองมาดูกัน เขาถามว่า How long will you be staying in Japan? How long will you be staying in Japan? How long ใช้ถามระยะเวลาว่าอยู่ตรงนั้นมานานแค่ไหนนะคะ นานแค่ไหนแล้ว เขาบอกว่าคุณเนี่ยอยู่ที่ญี่ปุ่นมานานแค่ไหนแล้ว stay แปลว่าอาศัยค่ะ stay แปลว่าอาศัยอยู่เนาะ ข้อ A เขาบอกว่า We went there last year. We went there last year ก็คือเราไปที่นั่นมาเมื่อปีที่แล้ว มันผิดใช่ไหมคะ เพราะว่าอันนี้น่าจะถาม when มากกว่า อย่างเช่น When did you go to Japan? คือคุณไปญี่ปุ่นมาเนี่ยตอนไหน ไปแล้วกลับมาแล้วตอนไหนเนาะ For a week for a week for เนี่ยแปลว่าเป็นเวลาใช่ไหมคะ เป็นเวลา1สัปดาห์ อ่ะ อันนี้เข้าข่ายเนาะ จริงๆก็ตอบข้อนี้นี่แหละค่ะ ถ้าถาม how long ก็อาจจะใช้คำว่า for แบบนี้ได้เป็นเหมือนคำใบ้ ข้อ C not this year คือไม่ใช่ปีนี้มันก็ไม่น่าจะใช่ใช่ไหมคะ อันนี้น่าจะถามว่าปีนี้คุณจะไปไหม เขาก็บอกว่าไม่ใช่ปีนี้ ข้อ D I don't think I'll go there ฉันไม่คิดว่าฉันจะไปที่นั่น อันนี้ก็ไม่น่าใช่นะคะ เพราะคำถามเขาถามว่าจะอยู่นานแค่ไหนก็ตอบให้มันตรงหน่อยก็คืออยู่ประมาณ 1 อาทิตย์ for a week ข้อ 3 How long have you had this pain pain ตัวนี้แปลว่าความเจ็บปวดค่ะ ความเจ็บปวด คุณเจ็บปวดมานานแค่ไหนแล้วอ่ะ คุณรู้สึกปวดมานานแค่ไหน สังเกตว่าเวลาเขาตอบเขาก็ตอบว่า It's been 2 weeks. It's been 2 weeks ก็คือเป็นเวลา 2 สัปดาห์แล้ว อันนี้มันเป็นแค่รูปแกมมาเฉยๆนะคะ ก็คือแปลว่าเป็นเวลานานเท่าไหร่แล้วประมาณนี้เนาะ จุดสำคัญก็คือคำว่า 2 weeks ก็คือ 2 อาทิตย์นี่แหละ คุณเจ็บปวดมานานแค่ไหนแล้วก็คือ 2 อาทิตย์แล้วทีนี้เราลองมาดูแบบฝึกหัดกันบ้างค่ะ อันนี้เราเอามาฝากแค่ 2 ข้อก่อนเนาะ ซึ่งจะเป็น 2 ข้อที่แบบลองเอามาให้ทำดูจะได้คุ้นเคยกันนะคะ ข้อแรกเขาถามว่า Why is the event postponed? Why is the event postponed? เขาถามเหตุผลใช่ไหมคะ เพราะเขาใช้คำว่าทำไม postpone ตรงนี้แปลว่าเลื่อนนะคะ แปลว่าเลื่อนออกไป ควรจะจำคำนี้ให้ได้เนาะ เพราะว่าเผื่อจะเจอในข้อสอบ เขาบอกว่าทำไมงานอีเวนต์เนี้ยถึงเลื่อนออกไป แล้วข้อ A เขาตอบว่า at 5 p.m. ตอน 5 โมงเย็น อันนี้ผิดทันทีใช่ไหมคะ อันนี้เขาต้องถาม when เนาะ คือเมื่อไหร่ Because of the heavy rain เนื่องมาจากฝนตกหนัก อันนี้ตอบข้อนี้เลยค่ะ ทำไมถึงเลื่อนงานอีเวนต์ เพราะว่าฝนตกหนัก ส่วนข้อ C in the meeting room ก็คือในห้องประชุม คำว่า meeting เนี่ยแปลว่าการประชุม คำนี้ออกบ่อยมากๆนะคะ อยากให้ลองดูเนาะ มันก็มาจากคำว่า meet ที่แปลว่าพบเจอใช่ไหม พบเจอก็คือไปประชุมร่วมกันเนาะ อยู่ที่ห้องประชุม อันนี้น่าจะถาม where มากกว่าถามสถานที่ใช่ไหมคะ ส่วนข้อ D 3 kilometer 3 กิโล อันนี้ก็ผิดเลย อันนี้น่าจะถามว่า how far เนาะ ก็คือไกลแค่ไหน เป็นระยะทางกี่กิโลประมาณนี้ถึงจะตอบข้อนี้ได้ ทีนี้สังเกตนิดนึงคือต่อให้เราแปลคำว่า postpone ที่แปลว่าเลื่อนเนี่ยไม่ออก มันก็ไม่มีปัญหาเลยค่ะ เพราะว่าใจความสำคัญก็คือถามว่า why ทำไม ทำไมตอน 5 โมงเย็นก็ไม่เกี่ยวเนาะ ทำไม เพราะฝนตกหนัก ทำไมในห้องประชุม ทำไม 3 กิโลอ่ะ ให้เราลองทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ในกรณีที่เราไม่รู้คำศัพท์ตรงนี้ ให้เราลองแปลแบบเมื่อกี้ที่พาทำเลย มันก็จะทำให้เราพอจะเดาข้อสอบ เราพอจะเดาคำตอบได้ดีมากขึ้นเนาะ ต่อมาข้อที่ 2 How can students submit a form? How can students submit a form? How ถามว่าอย่างไร ถามถึงวิธีการใช่ไหมคะ Submit แปลว่าส่งค่ะ อย่างเช่นส่งงาน ส่งเอกสาร ส่งการบ้าน Form แปลว่าแบบฟอร์ม นักเรียนสามารถส่งเอกสารได้อย่างไร นักเรียนสามารถส่งแบบฟอร์มได้อย่างไร A by email ก็คือด้วยนะคะ ด้วยอีเมลก็ตอบข้อนี้เลย ถามถึงวิธีการก็คือส่งทางอีเมลนี่แหละ B last week สัปดาห์ที่แล้ว อันนี้น่าจะถามว่า when เนาะว่าตอนไหนเมื่อไหร่ At the library at ก็คือบอกสถานที่ใช้ where ใช่ไหมคะ อันนี้ก็ผิดเนาะที่ห้องสมุดไม่น่าใช่ five times time ตรงนี้แปลว่าครั้งใช่ไหมคะ5ครั้ง อันนี้ก็น่าจะผิด อันนี้น่าจะถามว่า how often คือทำสิ่งนี้บ่อยแค่ไหน ถี่แค่ไหน ตอบข้อ A เลยค่ะ นักเรียนจะส่งแบบฟอร์มนี้ได้อย่างไร ก็คือส่งด้วยอีเมล อันนี้ก็จะเป็นลักษณะข้อสอบที่เขาจะเอามาออก ซึ่งมันจะไม่ได้ยากจนเกินไป แต่ว่าเราต้องไปลองเน้นสำนวนกับคำศัพท์ที่จะเจอบ่อยๆแทนนะคะ อย่างเช่นคำว่า submit คำว่า form แบบนี้เป็นต้น ขอคั่นนิดนึงนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาติวสอบภาษาอังกฤษด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นติวปูพื้นฐานตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 หรือว่าจะเป็นพวกติวสอบเข้ามหาลัย ไม่ว่าจะเป็น GAT หรือว่า a-level แล้วก็จะรวมถึงสอบ TOEIC ด้วยก็สามารถทักมาทางเพจนี้ได้นะคะ เรามีรับสอนออนไลน์อยู่มีแบบตัวต่อตัวด้วยนะคะ ส่วนสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะติวสอบ a-level ภาษาอังกฤษในปีหน้าก็แคปหน้านี้ไว้เลย แล้วก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ปีหน้าเจอกันค่ะ ทีนี้อันนี้จะเริ่มเข้าสู่หมวดที่มันยากขึ้นกว่าเดิม ก็คือจะเป็นสำนวนที่เราอาจจะแปลตรงตัวยากนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ให้เราลองแคปหน้านี้ไปเลยเนาะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ออกบ่อยมากๆ คือคิดว่าต้องเจอสักข้อหนึ่งแหละในปีนี้นะคำว่า like มีคำว่า like หมดทุกอันเลย แต่ว่ามันใช้แตกต่างกัน อันแรก Why do you like it? Why do you like it? Why แปลว่าทำไมใช่ไหมคะ Why แปลว่าทำไม like ตรงนี้แปลว่าชอบค่ะ ทำไมถึงชอบ ส่วนพวกคำสรรพนามพวกนี้สามารถเปลี่ยนได้เลย อาจจะเปลี่ยนเป็น I you we they he she it อะไรก็แล้วแต่ที่เราคุ้นเคยกันนะคะในที่นี้เขาถามว่าทำไมคุณถึงชอบมัน ทำไมคุณถึงชอบมัน ก็ให้เราตอบเหตุผลว่า อ๋อ เพราะว่ามันสนุก เพราะว่ามันตื่นเต้นแบบนี้เป็นต้นนะคะ ข้อ 2 How do you like it? ให้เราจำไว้เลยถ้ามันเป็นคำว่า how do you like หรือว่า how did you like จะแปลว่าคุณรู้สึกยังไง หรือว่าคุณคิดยังไงกับสิ่งนี้ อย่างเช่นคุณคิดยังไงกับมัน ฉันคิดว่ามันเป็นไอเดียที่ดีนะ ฉันคิดว่ามันสามารถเป็นไปได้นะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่า how do you like her? How do you like her? คือคุณคิดยังไงกับเธอ ก็อาจจะตอบว่าฉันคิดว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ดีเลย เป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่แน่วแน่ แบบนี้เป็นต้นเนาะ ส่วนข้อ 3 How does it look? How does it look? How แปลว่าอย่างไร look ตรงนี้แปลว่าดูเหมือน Look ตรงนี้ก็คือเหมือนดูเหมือนนะคะ ก็คือถามว่ามันมีลักษณะยังไง มันมีลักษณะยังไง อย่างเช่นถามว่ารถคันนั้นมันมีลักษณะยังไง แล้วก็อาจจะตอบว่า อ๋อ มันมีสีแดง มันเป็นทรงสูงแบบนี้เป็นต้นค่ะ ใช้ถามลักษณะภายนอก ข้อ 4 What does she like? What แปลว่าอะไรใช่ไหมคะ like แปลว่าชอบ เธอชอบอะไร เธอชอบอะไร อย่างเช่น เวลาตอบก็บอกว่า อ๋อ เธอชอบสตรอเบอรี่ เธอชอบส้ม แบบนี้เป็นต้น ข้อ 5 What does she look like? ถ้ามี look like เมื่อไหร่เนี่ย คือถามถึงรูปร่างหน้าตาค่ะ มันจะคล้ายๆกับข้อ 3 เนาะ ข้อ 3 กับข้อ 5 เนี่ยจะคล้ายๆกัน จะถามถึงลักษณะภายนอกค่ะ look like เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้กับคนก็คือมีรูปร่างหน้าตาแบบไหน เวลาตอบก็อย่างเช่น รูปร่างสูง ผอม ผมดำ ตาดำ แบบนี้เป็นต้น ส่วนข้อ 6 What is she like? ถ้าเป็นคำว่า is คู่กับ like แบบเนี้ยจะแปลว่าเป็นคนยังไง หรือว่ามีนิสัยยังไงค่ะ เวลาตอบก็อย่างเช่น she is lazy เธอเป็นคนขี้เกียจแบบเนี้ย หรือว่าเธอเป็นคนขยัน เธอเป็นคนจริงจังอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ คือจะถามถึงลักษณะนิสัย แต่ข้อ 5 look like เนี่ยจะถามถึงลักษณะภายนอก อย่างเช่น ส่วนสูง สีผม สีตา แบบนี้เป็นต้น ลองมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ จะได้เข้าใจกันมากขึ้น อย่างประโยคแรกถามว่า Why do you like it? Why แปลว่าทำไม Why แปลว่าทำไม like แปลว่าชอบ ทำไมคุณถึงชอบมัน ทำไมคุณถึงชอบมัน Because it's really interesting and makes me feel relaxed. Interesting แปลว่า น่าสนใจค่ะ ลงท้ายด้วย ing แปลว่าน่า relax แปลว่าผ่อนคลาย ลงท้ายด้วย ed แปลว่ารู้สึก เพราะว่ามันน่าสนใจจริงๆ แล้วก็ทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลายด้วย อันนี้ก็จะสังเกตว่าเขาจะตอบถึงเหตุผลโดยใช้คำว่า because เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมคะ ประโยคที่ 2 How do you like it? How do you like it? ถ้าเป็น how do you like เนี่ยจะแปลว่าคุณรู้สึกยังไงหรือคิดยังไงกับ อย่างเช่น I think it's quite good. ฉันคิดว่ามันค่อนข้างดีนะ คำว่า quite ตรงนี้เป็นคำที่ออกค่อนข้างบ่อยนะคะ จะแปลว่าค่อนข้าง ฉันคิดว่ามันค่อนข้างดีเลย It's better than I expected. Better than แปลว่าดีกว่า expect แปลว่าคาดหวัง มันดีกว่าที่ฉันคาดไว้ It's better than I expected จะสังเกตว่ามันก็จะอธิบายถึงความรู้สึกที่เราคิดนะคะ อย่างเช่น ฉันคิดว่ามันดี ฉันคิดว่ามันสนุกเนาะ จริงๆมันก็จะคล้ายๆกับข้อ 1 ส่วนข้อ 3 How does it look? How does it look ก็คือมันมีลักษณะยังไง มันมีลักษณะยังไง ก็คือเป็นพวกลักษณะภายนอกนะคะ อย่างเช่น It looks modern modern ก็คือทันสมัยอ่ะ มันดูทันสมัย and very well designed design แปลว่าออกแบบ well แปลว่าดี แล้วก็ออกแบบมาอย่างดีเลย ฉันคิดว่ามันทันสมัยแล้วก็ออกแบบมาอย่างดีเยี่ยมเลย แบบนี้เป็นต้นนะคะ ลองมาดูกันต่อค่ะ ข้อ 4 What does she like อ่ะ What does she like? What แปลว่าอะไร like แปลว่าชอบ เธอชอบอะไร อย่างเช่น She likes listening to music and watching dramas. เธอเนี่ยชอบฟังเพลงแล้วก็ดูซีรีส์ค่ะ ดราม่าตรงนี้แปลว่าซีรีส์เนาะ หรือว่าอ่านหนังก็ได้ เธอชอบฟังเพลงแล้วก็ดูหนังประมาณนี้ ข้อ 5 What does she look like? ถ้ามีคำว่า look like เมื่อไหร่คือถามถึงรูปร่างหน้าตาค่ะ อย่างเช่น She looks tall, slim and has long black hair. เธอเนี่ยทั้งสูง ผอม แล้วก็มีผมดำยาวด้วย ข้อ 6 What is she like? ถ้ามี is am are แล้วก็มี like ตามมา is am are นะคะ แล้วก็มี like ตามมาจะถามถึงลักษณะนิสัยข้างในค่ะ นิสัย อย่างเช่น She is friendly and hardworking. Friendly ก็คือเป็นมิตร hardworking คือทำงานหนักค่ะ หรือแปลว่าขยันทำงานก็ได้ เธอเนี่ยเป็นมิตรแล้วก็ขยันทำงาน เธอเป็นคนเป็นมิตรแล้วก็ขยันทำงานแบบนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 6 ข้อเกี่ยวกับคำว่า like อ่ะ ที่คำถามมักจะชอบออกเนาะ ลองแคปไปได้เลยนะคะ มีเป็นตัวอย่าง 6 ข้อมาให้เนาะ ทีนี้เราลองมาดูกันต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบส่วนเสริมนิดนึง ซึ่งอาจจะเจอก็ได้ หมวดนี้ก็จะเป็นหมวดถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเนาะ ลองมาดูข้อแรกกันก่อนเลยก็คือ How are you? อันนี้เราคุ้นเคยที่สุดเนาะ ก็คือถามว่าเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม How have you been? อันเนี้ยแปลเหมือนกันเป๊ะเลย คือเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม แต่ว่า how have you been จะใช้ในกรณีที่ไม่ได้เจอกันมานานนะคะ ไม่ได้เจอกันมานาน อย่างเช่น ไม่ได้เจอกันตั้งแต่เรียนจบอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งคำว่าเรียนจบเนี่ยก็คือคำนี้ค่ะ คำว่าเรียนจบคือคำว่า graduate graduate แปลว่าเรียนจบ What are you up to? คำว่า up to เนี่ยจะแปลว่าช่วงนี้ทำอะไร เวลาตอบก็อย่างเช่น ช่วงนี้กำลังอ่านหนังสือสอบอยู่ ช่วงนี้กำลังดูซีรีส์เรื่องนี้อยู่ ช่วงนี้กำลังทำโปรเจกต์ใหม่อยู่ แบบนี้เป็นต้นนะคะ สุดท้าย What do you do for a living? คือทำอาชีพอะไร เขาถามอาชีพเลย เวลาตอบก็อย่างเช่น I'm a doctor, I'm a nurse, I'm a teacher, I'm a student แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีสำนวนที่เขาอาจจะมาออกสอบก็คือคำว่า between jobs between jobs เนี่ยจะแปลว่าว่างงานนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสำนวนเห็นด้วยไม่เห็นด้วย ซึ่งก็ออกสอบค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน คำว่าเห็นด้วยเนี่ย เอามาฝาก 2 อันก็คือ couldn't agree more กับ can't help thinking the same ค่ะ could กับ can เนี่ยแปลเหมือนกันเลย แปลว่าสามารถ could not ก็คือไม่สามารถใช่ไหมคะ agree แปลว่าเห็นด้วยหรือว่ายอมรับ more แปลว่าเพิ่มขึ้น ถ้าแปลตรงตัวก็คือไม่สามารถเห็นด้วยไปได้มากกว่านี้อีกแล้ว ก็คือเห็นด้วยนั่นแหละ ส่วน can't help จะตามด้วย verb ing เสมอนะคะ จะแปลว่าห้ามไม่ได้ที่จะ ถ้าแปลตรงตัวก็คือห้ามไม่ได้ที่จะคิดเหมือนกัน ก็คือเห็นด้วยนั่นแหละ ส่วนถ้าไม่เห็นด้วยก็คือเปลี่ยนจาก more เป็น less แค่นี้เองค่ะ couldn't agree less แปลว่าไม่เห็นด้วย เห็นด้วยน้อยไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วเนาะ ก็คือไม่เห็นด้วย สามารถแคปหน้านี้ไปได้เลยนะคะ ทีนี้เราลองไปกันต่อนิดนึงเนาะ ใกล้จบละ ก็คือจะเป็นสำนวนจิปาถะอื่นๆที่ก็เจอบ่อยเหมือนกัน อย่างเช่นอันแรกคำว่า beg your pardon หรือว่า pardon จะแปลว่าพูดอีกทีได้ไหม คือไม่ได้ยินนะคะ ให้เขาช่วยพูดอีกครั้งหนึ่ง What seems to be the problem? What seems to be the problem? อันนี้คือคนไข้เป็นอะไรมา ส่วนใหญ่จะเป็นหมอที่พูดนะคะ จะเป็นบริบทที่แบบเราไปคลินิกหรือเราไปโรงพยาบาลแล้วหมอเนี่ยทักเรามาเป็นอันดับแรกเลย ก็คือ What seems to be the problem? เป็นอะไรมา เวลาตอบก็อย่างเช่น I have a headache ก็คือฉันรู้สึกปวดหัว หรือว่า I'm feeling under the weather. I'm feeling under the weather นะคะ อันนี้คือตัวดีเนาะ อันนี้จะเป็นสำนวนที่แปลว่าเป็นไข้ไม่สบาย ออกค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน ลองจำไปดูนะคะ เพราะว่า weather เนี่ยจะแปลว่าสภาพอากาศ อยู่ใต้สภาพอากาศก็คือเป็นไข้อะ Do you mind? Do you mind อันนี้ก็เป็นแบบข้อสอบที่เขาเอามาออกค่อนข้างบ่อยเลยนะคะ Do you mind เนี่ยจะแปลว่ารังเกียจไหมถ้าจะจุดๆๆซึ่งมันจะตอบได้2กรณีคือถ้าเราบอกว่า yes คือเรารังเกียจค่ะ แต่ถ้าเราตอบว่า no จะแปลว่าไม่รังเกียจซึ่งอันนี้มันอาจจะยากนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างสับสน Do you mind แปลว่ารังเกียจไหมถ้าจุดๆๆถ้าตอบ yes คือเรารังเกียจ ถ้าเราตอบ no คือเราไม่รังเกียจนะ อันนี้จะเป็นข้อสอบเก่าลองเอามาให้ดูนะคะ เขาถามว่า Do you mind if I sit here? Do you mind if I sit here? คุณจะรังเกียจไหมถ้าฉันจะนั่งตรงนี้ No, of course not. ไม่แน่นอนว่าไม่ of course แปลว่าแน่นอน ก็ตอบข้อนี้เลยค่ะ เพราะว่าเราไม่รังเกียจเนาะ ส่วนข้อ B don't worry ไม่ต้องเป็นห่วง อันนี้มันคนละความหมายนะคะ อันนี้มันเหมือนแบบมีเรื่องให้กังวลแล้วเราก็ตอบเพื่อนไปว่า don't worry ไม่ต้องกังวล I couldn't agree less ยังจำได้ไหม เมื่อกี้เราเพิ่งอ่านมาเลย ไม่สามารถเห็นด้วยน้อยไปกว่านี้ได้แล้ว ก็คือไม่เห็นด้วยนะคะ อันนี้มันไม่ตรงเนาะ เขาไม่ได้ถามความคิดเห็นเราว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย เขาถามว่าขอนั่งตรงนี้ได้ไหม ส่วนข้อ D that's very kind of you จะเป็นประโยคขอบคุณนะคะ ก็คือคุณใจดีมากเลย คุณใจดีจริงๆ ซึ่งมันก็ไม่น่าใช่เนาะ เพราะเราเนี่ยต้องตอบเขาก่อนว่าเราอยากให้เขานั่งหรือไม่ให้นั่ง ก็คือตอบข้อ A นะคะ ไม่รังเกียจเลย เชิญนั่งได้เลยประมาณนี้ อ่ะ ข้อ 4 นะคะ Do you have the time ก็จะถามว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว ไม่ได้ถามว่ามีเวลาไหมนะ ถามว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว เวลาตอบก็ตอบว่าตอนนี้บ่าย 2ตอนนี้ 10 โมงได้เลย อย่างเช่น Yeah, it's almost 10 p.m. Almost แปลว่าเกือบจะ ตอนนี้เกือบจะ4ทุ่มแล้ว ตอนนี้เกือบจะ4ทุ่มแล้ว ข้อ 5 under the weather เมื่อกี้เราเพิ่งเจอเนาะ ก็จะแปลว่าป่วยหรือว่าไม่สบายนะคะ I'm new หรือว่า I don't know my way around จะแปลว่าฉันเนี่ยเพิ่งมาที่นี่ไม่ยังไม่คุ้นทาง เราจะไปเจอในบทสนทนาที่แบบเขาจะสอบถามเส้นทางอยู่อย่างเช่น คุณรู้ไหมว่าสถานีรถไฟอยู่ตรงไหนแบบเนี้ย I don't know my way around เนาะ I'm new แปลว่าฉันไม่คุ้นทาง แต่ถ้าบอกว่าฉันคุ้นเคยกับเส้นทางดี ฉันเป็นคนท้องถิ่น ฉันเป็นคนที่นี่ จะใช้ว่า I'm a local I'm local I'm local แบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะว่า local เนี่ยจะแปลว่าท้องถิ่นหรือว่าพื้นบ้านเนาะ อันสุดท้ายที่อยากเอามาฝากก็คือคำว่า are you up for จุดๆ are you up for จุดๆจะแปลว่าคุณอยากจะทำอันนี้ไหม คุณว่างที่จะทำอันนี้ไหม อย่างเช่น Are you up for going out tonight? Are you up for going out tonight? แปลว่าคุณอยากจะออกไปข้างนอกด้วยกันคืนนี้ไหมอยากจะออกไปข้างนอกด้วยกันคืนนี้ไหม เพราะว่า go out แปลว่าออกไปเนาะ หรือแปลว่าออกเดทก็ได้อะแปลว่าออกไปข้างนอกหรือออกเดทก็ได้ Are you up for a movie? Are you up for a movie? ก็คือไปดูหนังด้วยกันไหม อยากไปดูหนังด้วยกันไหม แบบนี้เป็นต้นนะคะ สังเกตนิดนึงหลังคำว่า for เนี่ย จะเป็นคำนาม อย่างเช่นคำว่าหนังเนาะ หรือคำว่า book อ่ะแล้วก็จะเป็น verb ing เท่านั้นนะคะ เพราะว่าคำว่า for เนี่ยเป็น preposition preposition ต้องตามหลังด้วยคำนาม ไม่ก็ verb ที่เติม ing สังเกตว่าตรงนี้เขาใช้เป็น going เติม ing เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสำนวนคำถามทั้งหมดที่เราเอามาฝากกันนะคะ ซึ่งจะออกสอบบ่อยใน tgat Part Conversation เนาะ เราจบท้ายด้วยประโยคคำว่า thanks I appreciate you guys a lot คำว่า appreciate เนี่ยแปลว่าซาบซึ้งใจค่ะ รู้สึกซาบซึ้ง รู้สึกขอบคุณเนาะ ใช้คำว่า appreciate ซึ่งคำนี้ออกบ่อยมากๆในข้อสอบเหมือนกัน อันนี้ก็เลยบอกว่าขอบคุณมาก ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจกับพวกคุณมากๆเลยเนาะ a lot แปลว่ามากๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จบกันแค่นี้เนาะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวเราจะมาทำ5เทคนิคที่จะใช้ตอบในข้อสอบ part grammar หรือว่าไวยากรณ์นะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็มีคำถามอะไรก็ถามมาใต้คลิปได้เลยนะ เราจะพยายามมาตอบให้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยสอบ GAT Eng ได้เยอะๆเลย แล้วก็รวมถึงวิชาอื่นๆด้วย ขอให้สอบได้มากกว่า 80% ทุกวิชาเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ